สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะพี่โพนี่จอนเพื่อนเนี่ยมารับ badge นะคะในกิจกรรมรับของฟรี EVENT The Hunt First Edition ค่ะ ใน map นี้เลยมีชื่อว่า The Floor is Lava นะคะ โดย badge ที่เราจะต้องมาเก็บกันเนี่ยจาก map นี้นะคะจะเป็น badge ที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้กันเลยนะคะ ในการเล่นนะคะทุกคนเราเนี่ยจะต้องเล่นด่านที่มันเป็นคอบอกนี้เท่านั้นนะคะ ตรงนี้เขาจะมีเขียนเลยว่าด่านคอบอกนะคะเขาจะมาเนี่ยทุกๆ แปด รอบการเล่นนะคะทุกคน ด้านหน้านะคะเขาจะเป็นด่านเป็นการสุ่มนะจ๊ะว่าจะเป็นด่านอะไรให้เราเล่นนะคะทุกคนเราจะต้องรอทั้งหมด แปด รอบนะ เพราะงั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นในเซิร์ฟส่วนตัวนะคะ เราจะต้องรอ แปด รอบเต็มๆนะคะ กว่าด่านนี้เนี่ยมันจะโผล่มาให้เราเล่นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นในเซิร์ฟสาธารณะนะคะเซิร์ฟทั่วไปเนี่ยเราอาจจะไม่รอถึง แปด รอบนะคะ ก็อาจจะน้อยกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าในด่านเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้างนะจ๊ะไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยก็ยืน เอ เอฟ เค ทิ้งไว้นะคะแล้วก็รอด่านคอบอกเนี่ยโผล่ออกมานะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้นะคะด่านคอบอกเนี่ยโผล่ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆหน้าตาของตัวด่านนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นแบบมืดๆดำๆนะคะแล้วก็จะมีเป็นคอบอกอันใหม่นะคะที่ทาง Roblox เขาปล่อยออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้กันเลยนะจ๊ะเอกลักษณ์เด่นมากๆเลยนะแล้วก็วิธีการเล่นนะคะทุกคนด้านบนเนี่ยเขาจะมีเป็นเวลานับถอยหลังนะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องรีบวิ่งนะคะ ขึ้นไปให้ได้นะจ๊ะด้านล่างนะคะ ถ้าเวลาหมดลงแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นลาวาขึ้นมานั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นลาวาสีส้มๆแดงๆเลย แล้วก็ตรงควันตะกี้นี้นะคะ ทุกคนคืออย่าโดนนะ ถ้าเกิดว่าโดนนานๆเนี่ยเลือดของเราจะลดนะคะ แล้วเราตายได้นะ ส่วนตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกระโดดนะคะ แล้วก็พยายามเดินขอบขอบเรืองแสงไว้นะคะ ทุกคนเพราะว่าพื้นตรงนี้เนี่ยเขาสามารถล่องหนได้นั่นเองนะคะ ต้องระวังดีๆด้วยนะจ๊ะส่วนด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นเคียวนะ เราก็เดินเดินนะคะ หลบหลีกไปได้เลยแบบตรงๆนะจ๊ะแล้วก็อีกส่วนนึงนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นหนามแหลมคมขึ้นมานะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเนี่ยตรงนี้นะคะ ทุกคนเขาจะมีเป็นคอบอกนั่นเอง เรานะคะต้องเดินเข้ามาแบบนี้แล้วก็มากดนะคะที่ตัว E ที่หน้าเขาเลยแบบนี้ค่ะทุกคนเพียงเท่านี้เองนะคะ ทุกคนไม่ยากเลย เราก็จะได้รับแบชมาแล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลยนะ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็น map อะไรนะคะ อยากให้พี่โพนี่ทำ map อะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะ ยังไงเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ